หวัดดีพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเอาอันมักหอยขึ้น อยากกินซีฟู้ดก็เลย มาเอาหอยขึ้นไปกินก่อนนะ ผักผงชูรส คะน้าเม็กซิโกเพิ่นว่า ประโยชน์หลากหลายเด้อนี่ ปลูกไว้งามงาม สิเด็ดเอายอดมันไปลวกกินกับน้ำจิ้มเนาะ ใบมันก็สิถิ่มให้หอย มักหอยมากมากเด้อนี่ค่ะ ค่อยปล่อยไว้สี่ห้าสายพันธุ์ในหนองสระนี่นะ มันมากินใบมะฮุงกับใบคะน้านี่ ผักผงชูรสนี่ โอ้ย ถิ่มลงไป 4-5 นาทีนี่เต็มพึกเลยนี่ ถ้าเบิ่งเนาะว่าสิได้มักหอยส่ำใด ผงชูรส ผักผงชูรส ยอดงามขนาด เอาไว้ลวกกินกับ มื้อนี้ว่าง วันพุธ แขกเพิ่นบ่มา อันลูกค้าบ่มาร้านวันพุธ เพราะว่าอันผมเปียก เอ็ดผมกะบ่งาม เพิ่นถือบ่วันพุธ ก็เลยหยุดหนึ่งวัน วันนี้วันหยุด ร้านเสริมสวยก็หยุด หยุดเฉพาะวันพุธ ผักผงชูรสอันนี้ คนกินยอด มักหอยกินใบ <laughs> ผงชูรส ผงชูรส วันพุธร้านเราหยุด เสริมสวยก็หยุด ร้านอบผิวก็หยุด วันนี้ก็เลยจะมาเอาหมากหอยขึ้นมากิน ทำเป็นซีฟู้ดบ้านนาเนาะ แต่ว่าเอาผักอันนี้ ผักอันนี้สิเอาไว้ล้อหมากหอย หมากหอยเพิ่นมากินอันผักผงชูรส ยอดงามงาม แห้งตัดแห้งขึ้นนะผักอันนี้นะ ไปเอาอีกก่อนนะ แดดแดดพี่น้อง ต้นผงชูรสข้อย ยอดงามงาม เฮาสิบ่เด็ดแต่ยอดเนาะ เฮาสิเอาง่าที่เพิ่นอันนั้นให้เพิ่นปงใหม่ แห้งเด็ด แห้งงาม แห้งแตก เด้อยอดเพิ่นนี่ คนกินแน่ หมากหอยกินแน่ ผักแซ่บผักนัวเนาะ ยอดมันเฮาก็เอาไว้ลวก เอาไว้นึ่งกิน แบ่งหมากหอยกินแน่ แบ่งคนกินแน่ สรรพคุณก็ไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ในยูทูบ ในอันกูเกิล สรรพคุณเป็นยาดี เพียบ อันนั้นผักผงชูรส <laughs> รสหวานทานง่าย คะน้าเม็กซิโก คลิกเข้าไปละพวก คะน้าเม็กซิโกนี่ โอ้ เห็นสรรพคุณแล้วรส ปลูกไว้หลายๆ ต้นก็ดี ถิ่มลงไปก็สัก 5 สัก 10 นาที หมากหอยเพิ่นก็มาเกาะแล้วล่ะนี่ ข้อยก็เฮ็ดกะยงไว้แล้วเนาะ เฮ็ดกะยงไว้แล้วนี่ <laughs> เกาะเอาหมากหอย ติ่งแห้งบ่ได้ ติ่งน้ำแห้งบ่ได้ ทีแรกว่าสิลงเรือ ถ้าลงเรือแล้วติ่งน้ำแห้ง หอยเพิ่นก็เนาะ เพิ่นก็จม เพิ่นก็บ่ลอย ก็เลยบ่ลงเรือ ก็เลยบ่พายเรือ ก็เลยสิคอยสอนเอาอยู่เลาะริมสระ อยากซีฟู้ดหากบ่อยากไปตลาด ก็เลยเสียน เอามักหอยเจ้าของขึ้นมากิน คนอันนี้ก็ของหอยปูปลาอันนี้ก็ของคน ที่แรกว่าสิขึ้นเรือยันมักหอยจม ติ่งน้ำบ่ได้เนาะเพิ่นสิจม ก็เลยสิคอยเกาะเอา เอากระโต๊ะน้อยเกาะเอา สิเกาะเอาแต่น้อยอัน ใหญ่ๆเท่า เฮาก็ต้องเลือกเอาตัวใหญ่กินเนาะ อันนี้อันเขาเอิ้นหอยโข่ง หอยโข่งหอยปากกวางบ้านเฮาแหละเนาะ น้อยซำนี้มันสิแซ่บ หอยเชอรี่สีทอง ไอ้สองน้อยนี่หอยปากกวางเนาะ หอยโข่งซะเนาะ หอยโข่งบ้านเรานี่ และตัวลายๆนี่ หอยโข่ง เฮามาลุ้นกันเนาะ ว่ามันสิมีไข่มุกอยู่บ่ <laughs> เลี้ยง2 ปีบ่ได้อัน กินนะว่าตัวบางไง ตัวเบิ่มเริ่มเลย ย่างไปมันก็พู ขึ้นเรือค่อยกับบ่ได้ถ่ายอันคลิปให้เบิ่งอันนี้ค่อยกะยานตกเนาะ <laughs> ตั้งจักสิถ่ายคลิป จักสิเอามักหอย จักสิพายเรือ มีคนถ่ายให้เฮ้ยของ มึงเด้อค่อยได้ไข่มุกเด็กว่าเนาะ ไข่มุกน้ำจืด ตัวบักเอฟเลย โอ้เป็นตะมีไข่มุกแค่วะ ส่งกลิ่นเป็นตะหยาบ น้อยใหญ่กระโดด หอยโข่งใหญ่อันนี้นะป๊าดตัวใหญ่ขนาดเลย จำเป็นต้องเอาขึ้นไปกินไปขาย เพราะมันตัวใหญ่โพดมันกินบัวค่อยจนเบิด อุ้ย หลุด หอยโข่งบ้านเฮา ตัวลายๆ หอยโข่งเด้อนี่นะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนั่งเศร้าเมื่อยซะก่อน หอยปะกวางอันนี้นะ ตัวลายๆนี่นะเนาะ ใหญ่ส่ำใดก็ต้องกินนะเพราะว่า มันแพ้ลูก หลายโพด กินบัวเขาจนเบิด แบงค์มากินหอยกันพี่น้อง <laughs> หอยใหญ่ครับ หอยใหญ่ กินสามโตก็อิ่ม เอานะคะ
หน้ารถสิไปให้อันยายสมพานนั่นลวกแล้วกูสิเอาไปวัด
หอยปากกวาง หอยแดง อันนี้หอยปัง
สมัยเป็นเด็กน้อยอะนะ ไปเอาอยู่วัดป่ายังพอโตได้สาย
ถุงมือจนขาด <laughs> ป๊าด มักขี้หอย อันถ้าเจ้าได้ไข่มุกแหละ แบ่งกันเด้อเฮา <laughs> เขาเว้าว่ามันอยู่น้ำจืดอยู่ใด แน่นี่เป็นตามีเนาะ หน่วยบักใหญ่
ไม่รู้
ไข่มุกน้อยๆ หนึ่งได้ บ่แม่นกินกับกุ๊บ <laughs> ความหวังของคน <laughs> อันนี้หามักขี้หอยอันปากกวาง มักหอยอัน มันผสมพันธุ์กันคือเจ้าเว้าเลย
เออ กูละบ่จัก หอยปากกงปากกวางมันผสม
หอยโข่ง เขาเอิ้นหอยโข่ง
เออ
นี่นะ มักหอยปัง ตูดแหลมๆ นี่หอยปัง ลูกหอยปัง
ของบักดาปางนั้นน่ะนะ
หอยปัง
มันน่ะหลายหลาย
อันนี้หอยเชอรี่ อันนี้ค่ะ เต็มคุพี่น้อง เพิ่นสิอันเอาไปวัดเพิ่นว่ามื้ออื่น ได้บุญนะ ได้บุญนำกัน
ให้ยายสมพานต้มให้
ซ้ำนี้ล่ะ
เอาบักโต้งมาเคี้ยว
ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามมาตลอด บ่ค่อยอันนั้น บ่ค่อยได้อัดคลิป <laughs> แม่สิทรงผมเท่ขนาด
สุดนะ
เอาหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า